น้องๆค่ะขำตัวเอง วันนี้คิดว่าดาวปกติไม่มีเนาะ เฉยไม่ทำ โอ้ยตายละตายแล้วตายแล้วทำรีบๆไม่รู้ใจนี่หรือเปล่าเนาะ พี่ต้องขอโทษด้วยนะรีบจัด จะเข้าไม่เข้าก็ว่ากันอีกทีนึงนะคะน้องๆค่ะโอ้ยตายแล้วเมื่อคืนก็ได้แค่วิ่งเนาะได้แค่รูดเนาะ5เนาะ เข้าแค่รูดนะคะ น้องๆพี่ไม่รู้เนาะ ว่าจะเอายังไงน้องๆก็พิจารณาดูก็แล้วกันนะ อย่าเล่นเยอะนะคะอย่าเล่นเยอะนะ แนวทางของเราเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแล้วพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนี้นะคะน้องๆให้พิจารณาญาณเอานะคะ อย่าเยอะนะคะน้องๆค่ะ เนี่ยพี่ขอบอกแค่นี้แหละนี่นะของเรานะดาวปกตินะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะเราคืนนี้เนาะ <laughs> นะคะนะคะนะคะเอาตามนี้กันแล้วกันนะคะ ว่าเราจะปังอีกไหมคืนนี้ พี่ก็ไม่รู้ นะคะ แค่แนวทางนะคะน้องๆดูเอานะคะ ว่าจะเข้าไหมเราก็อย่าเยอะเราแค่ ไอ้นั่นก็ได้นะคะ เราก็แค่ อะไรนะบาท2 บาทเนาะอย่าหยอดไปเนาะ สนุกสนุกเนาะ ถ้าเล่นเยอะทำไม่เข้าเราก็แย่เนาะ นะคะ ถ้าเกิดเราได้แล้วเราก็ไปทำบุญสักหน่อยก็ดีเนาะ นะคะ เนี่ยพี่ก็ว่าจะไปทำบุญอยู่พรุ่งนี้เนี่ยวันเสาร์เนี่ยที่วัดเนี่ยแถวเนี้ย นะเขามีงานนะคะเขามีงานคอนเสิร์ต เดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอไปให้ดูนะคะแต่จะไลฟ์สดคงไม่ไหว <laughs> ไม่มีเวลาขนาดนั้นค่ะ <laughs> อยากไลฟ์สดนะคะน้องๆว่าใครจะเข้ามาดูไหมอยากแต่ทำไม่เป็นนะเรื่องของเรื่องเนาะ <laughs> เรื่องของเรื่องทำไม่เป็นละค่ะนะคะ ตามนี้นะคะน้องๆค่ะ เราจะได้ลุ้นกันทั้งสองดาวพี่ลืมอ่ะไม่งั้นก็ใส่ด้วยกันแล้วจะได้ไม่ต้องเปลืองหลายเที่ยวเนาะแต่นั่นก็รีบไอ้นี่ก็รีบเนาะไอ้นั่นก็กลัวไม่ทันไอ้นี่ก็กลัวไม่ทันนะคะน้องๆค่ะ เอาตามนี้นะคะแต่ที่จริงน่ะ ถ้าจะเป็นไอ้นั่นนะพี่ชอบชุดนี้นะ โอ๊ยทำไมปวดเอวอ่ะ ปวดเอวปวดท้องอ่ะพูดยังไม่จบมาข้ามตอนซะละ ลาวกาชาติโอ้เมื่อคืนก็มาแล้วพี่ก็เลยไม่อยากไอ้นี่เนาะ91009หรือเปล่าอะไรเงี้ย9เด้งนะเมื่อคืนนี้เนาะเราได้เนาะเราฟันเนาะ เอาที่พี่เอาให้กันแล้วกันพี่จำไม่ได้แล้วว่าตัวอะไรน้องๆให้จำไว้นะ พี่ให้ไปแล้วอะถามอีกจำไม่ได้แน่ ไม่รู้จดไว้เปล่าไม่รู้ไว้ตรงไหน สมองเดี๋ยวนี้ไปแล้วนะบอกปุ๊บลืมปั๊บเลยนะคะ นะ งั้นน้องๆก็ดูสองดาวนี่ก็แล้วกันว่าจะแทงอันไหนก็แล้วแต่ นะคะดาวปกติกับดาววีนะ ถ้าใครจะไปแทงกับเราอะไรนะลาวกาชาตินะแต่พี่ให้ก็อีกชุดหนึ่งพี่ให้ชุดนั่นก็คือ ของสามรัฐเนาะ วันนี้ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เนาะ รักพี่เสียดายน้องค่ะ ก็เลยเอาตามเลยเอานั้นเลยนะคะ น้องๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะ